ไหนรายงานตัวซิใครมาแล้วบ้าง เช็คชื่อครับอาจารย์ สวัสดีค่ะ นี่เพิ่งกินข้าวเสร็จเลย กินปลาหมึกไปทุกคน มันตัวใหญ่บะเริ่มเทิมมาก สับใหม่วันนี้บะเริ่มทึมๆนั่งนิ่งๆหน่อยได้ไหมครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวนั่งนิ่งๆให้ครับ <laughs> รีดเสื้อยังครับ ยังค่ะ ยังไม่ได้รีดเสื้อเลยก็ คือจริงๆตอนนี้แบบรับสมัครพนักงานรีดเสื้ออยู่ ใครสนใจนะคะ กรอกใบสมัครได้นะคะ อุ๊ย ใช่ มีคนถามว่าแบบตัดผมใหม่หรอ ใช่เราทุกคนเราตัดผมใหม่ เพราะเหตุอะไรรู้ปะ คือแบบตอนนั้นเรารู้สึกว่าผมเรายาวแล้ว ก็เลยลองตัด แล้วคือตัดเอง แล้วมันผมมันไม่เท่ากัน แล้วมันก็เป็นทรงอะไรก็ไม่รู้ จนสุดท้ายแบบ อุ๊ย ฟอนไม่ได้การแหละ เราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาตัดแล้วแหละ เราจะมาอยู่สภาพแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าถ่ายรูปแล้วมันขัดใจมากๆกับผมนะคะ ก็เลยแบบตัดเถอะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาตัด เราอย่าไปตัดเองเลย แล้วพอหนูไปตัดอ่ะ ช่างเขาก็บอกว่า อะไรนะ เนี่ยกรรไกรที่บ้านอ่ะทิ้งไปได้เลยนะ <laughs> เขาบอกอย่างงี้ ไม่ต้องเอามันมาแล้วนะ ไม่ต้องมาตัดเองแล้วนะ